บริษัทปูแดง หนึ่งหกแปด ไทยแลนด์จำกัด เสนอรายการ ชี้ช่องปลดหนี้กับปูแดง ดำเนินรายการโดยท่านประธานสมปองแซ่ตั้ง
ข่าวดีของพี่น้องไทย จะอยู่ภาคไหนก็สุขใจทุกที ผลิตภัณฑ์ปูแดงนั้นดี สารปรับปรุงดินปูแดงเขาดี มาช่วยปลดหนี้เกษตรกรชาวไทย
ผมใช้ปูแดงไคโตซานใช้แล้วชมพู่ผลใหญ่น้ำหนักดี สีสวยขายได้ราคาครับ
ปูแดงไคโตซานโพลิเมอร์ชีวภาพที่สกัดจากธรรมชาติ ช่วยให้พืชกินแร่ธาตุได้ดี เร่งการเจริญเติบโต พืชแข็งแรง มีภูมิต้านทานโรค และแมลงศัตรูพืชได้ดี เพิ่มผลผลิตมากขึ้น เป็นที่ต้องการของตลาด ราคาดี ลดสารพิษ เพิ่มผลผลิต ปูแดงไคโตซาน
ปูแดงไคโตซานใช้ได้กับสัตว์น้ำและสัตว์บกทุกชนิด ช่วยสัตว์แข็งแรงโตไว มีภูมิต้านทานโรค มีขนาดสม่ำเสมอ ขนสวย เนื้อแน่น น้ำหนักดี เป็นที่ต้องการของตลาด ลดต้นทุน เพิ่มผลกำไร เห็นได้ชัด เกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ เรียกหาแต่ปูแดงไคโตซาน
สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการชี้ช่องปลดหนี้กับปูแดง ท่านผู้ชมครับ ธุรกิจระบบเครือข่ายวันนี้คนหลั่งไหลเข้ามาเยอะจริงๆครับท่านผู้ชมครับ มีคนทำเครือข่ายวันนี้นะครับสิบกว่าล้านคนละครับ เพราะฉะนั้นธุรกิจระบบเครือข่ายเป็นธุรกิจแห่งอนาคตจริงๆฮะ คนที่ได้มาลิ้มรส พูดง่ายๆก็คือได้มาศึกษา และทำความเข้าใจเท่านั้นเองนะครับ หลังจากที่เขามาศึกษาและเข้าใจแล้ว เขาจะเข้าใจเลยว่าชีวิตนี่แหละจะตอบโจทย์ด้วยว่าธุรกิจเครือข่ายนี่แหละครับคือธุรกิจแห่งอนาคตเลย เป็นธุรกิจที่มีความหวังเลย ท่านผู้ชมครับวันนี้เราก็มีผู้นำของบริษัท ได้มาศึกษาและทำความเข้าใจกับธุรกิจระบบเครือข่ายแล้ววันนี้นะครับ เขาเชื่อมั่น เขาทุ่มเททั้งชีวิต ฝากชีวิตไว้กับธุรกิจระบบเครือข่าย ของบริษัทปูแดงหนึ่งหกแปดครับ เรามาดูช่วงมาของเรานะครับผู้นำของเราทำไมถึงมีความหวังมากมายขนาดนี้ครับ พักสักครู่ครับ
ข่าวดีของพี่น้องไทย จะอยู่ภาคไหนก็สุขใจทุกที ผลิตภัณฑ์ปูแดงนั้นดี ไข่โตซานปูแดงเขาดี มาช่วยปลดหนี้เกษตรกรชาวไทย
ผมใช้ปูแดงไคโตซานใช้แล้วชมพู่ผลใหญ่น้ำหนักดี สีสวยขายได้ราคาครับ
ปูแดงไคโตซานโพลิเมอร์ชีวภาพที่สกัดจากธรรมชาติช่วยให้พืชกินแร่ธาตุได้ดีเร่งการเจริญเติบโตพืชแข็งแรงมีภูมิต้านทานโรคและแมลงศัตรูพืชได้ดีเพิ่มผลผลิตมากขึ้นเป็นที่ต้องการของตลาดราคาดีลดสารพิษเพิ่มผลผลิตปูแดงไคโตซาน
ปูแดงไคโตซานใช้ได้กับสัตว์น้ำและสัตว์บกทุกชนิด ช่วยสัตว์แข็งแรงโตไวมีภูมิต้านทานโรคมีขนาดสม่ำเสมอขนสวยเนื้อแน่นน้ำหนักดีเป็นที่ต้องการของตลาดลดต้นทุนเพิ่มผลกำไรเห็นได้ชัดเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์เรียกหาแต่ปูแดงไคโตซาน
ผมใช้ปูแดงไคโตซานใช้แล้วชมพู่ผลใหญ่น้ำหนักดี สีสวยขายได้ราคาครับ
ปูแดงไคโตซานโพลิเมอร์ชีวภาพที่สกัดจากธรรมชาติช่วยให้พืชกินแร่ธาตุได้ดีเร่งการเจริญเติบโตพืชแข็งแรงมีภูมิต้านทานโรคและแมลงศัตรูพืชได้ดีเพิ่มผลผลิตมากขึ้นเป็นที่ต้องการของตลาดราคาดีลดสารพิษเพิ่มผลผลิตปูแดงไคโตซาน
ข่าวดีของพี่น้องไทย จะอยู่ภาคไหนก็สุขใจทุกที ผลิตภัณฑ์ปูแดงนั้นดี ไข่โตซานปูแดงเขาดี มาช่วยปลดหนี้เกษตรกรชาวไทย
ท่านผู้ชมครับอย่างที่บอกครับ คนหลั่งไหลเข้ามาศึกษาเครือข่ายกันมากจริงๆครับ จากที่ไม่รู้ และมาเรียนรู้ แล้วเริ่มสนุกกับธุรกิจเครือข่ายแล้วครับ วันนี้เช่นเดียวกันครับ โอ้เป็นสาวใหญ่นะฮะ ที่เขาเรียกกันเรียกกันในบริษัทเราฮะมีความสุขจริงๆครับถ้าเจอคนนี้แล้วต้องมีความสุขอย่างเดียวยิ้มน้อยยิ้มใหญ่นะฮะ อารมณ์ดีครับคือเจ๊ใหญ่เราครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าเจ๊ใหญ่เป็นไงครับ
ค่ะ
สนุกกับธุรกิจเครือข่ายไหม
สนุกอย่างมากเลยค่ะ ความแก่หายไปเลยค่ะ
ฮือฮาดีนะ
ค่ะค่ะ
เวลาเจ๊ใหญ่มามีสีสันที่ออฟฟิศเรา
ค่ะ
นะฮะอ้าวมาที่มาที่ไปชื่อจริงอ้าวโชว์หน่อยนี่คืออะไรครับ
นี่คือข้อมูลส่วนตัวใหญ่ค่ะก่อนที่ใหญ่จะมาเจอปูแดงค่ะ
อืม
เมื่อตอนอดีตใหญ่เป็นสาวบริษัทนะคะ
อ่า
ไม่ได้เกี่ยวกับการเกษตรเลยเกี่ยวกับพวกอิเล็กทรอนิกส์
อืม โอ้สาวโรงงาน
นะคะ อ่าสาวบริษัทค่ะบริษัทฝรั่งค่ะดูแลพนัก้งานมีลูกน้องก็ห้าหกสิบคนนะคะดูลูกน้องมา
อืม โอ อืม
ระยะเวลาสามสิบปี
อ่า
นะคะพออายุได้เต็มที่แล้วบริษัทเขาก็ต้องมีการ early ใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
retire อายุคุณแก่แล้วเอาไปวางปลดแล้ววาง
อ่า
ก่อนเขาจะปลดวางเราเราก็ดูว่าเออเรายังมีเรี่ยวมีแรงเราอยากทำตัวเองให้มีคุณค่า
นี่นี่ภาพนี้แก่แล้วเหรอ
ภาพนี้แก่แล้วนะคะเนี่ย
โอ้เขาบอกได้ไล่ไล่ออกไปเสีย
แก่แล้ว ไล่ออกไปซะให้
เออเปลืองข้าว
เปลืองข้าว ค่ะเปลืองข้าวเปลืองเงินเดือน
<laughs> เออ เออ
นะคะก็เลยมองว่าเออเรายังมีเรี่ยวมีแรงเรา
เออ อืม
เราต้องทำตัวให้มีค่าให้มีคุณค่าถูกไหม้คะ
โอ อยู่อยู่ตรงนี้กี่ปีเนี่ย
อยู่ตรงบริษัทนี้มาสามสิบสามปีค่ะ
โอ้โห คงผูกพันน่าดูเลย
ค่ะผูกพันมากเลยค่ะ
โอ้โหพี่พี่น้องๆยังอยู่ไหมเนี่ย
ยังอยู่ค่ะ
โอ้โหไปเยี่ยมบ้างไหมเนี่ย
ยังอยู่กันหมดเลย ไปค่ะไปค่ะมีเอาลูกสาวไปฝากไว้ค่ะหนึ่งคน
เลอ อ้าวแม่ทำเสร็จเอาลูกสาวไปทำงานต่อ
<laughs> ลูกสาว ค่ะ
เอออ้าวธุรกิจของคนมีมรดกสืบทอดครับ
ไปทำด้วย ค่ะ
<laughs> อ้าว
<laughs> แต่
นี่อะไรกันเนี่ย
อันนี้เวลาเอเรา พอเราเข้ามาศึกษาในปูแดงเราก็เลยมาศึกษาค่ะ
อืม
มีการศึกษาฝึกอบรมใหญ่ก็ใหญ่ไม่เป็นเลยไม่เป็นสินค้าเกี่ยวกับการขายตรงนะคะทำงานบริษัทมาตลอดเลยยันแก่
อืม ตอนที่ทำงานบริษัทไม่เคยศึกษาขายตรงเหรอ
ไม่เคยเลยค่ะไม่ทราบเลยได้แต่ว่าสมัครเอาซื้อสินค้ามาใช้พวกเครื่องสำอาง
อืม อืม
นะคะพวกเครื่องสำอางพวกอะไรเอามาใช้
ครับ
แล้วก็พอมาดูรายการปูแดงนะคะดูก่อนค่ะดูก่อนว่า
อืม อ๋อดูสื่อจานดำ
ดูสื่อจานดำค่ะแบบว่าเราเรามีอายุแล้วเนาะเราจะออกแล้วเราจะเกษียณแล้วแล้วเราจะทำอะไรกันดี
อืม เออ เออ เออ
ใหญ่ก็เลยมองดู
คือคือเจ้าของก็รำคาญเจ๊ใหญ่แล้วแหละ
รำคาญแล้วค่ะฝรั่งบอกว่าเห็นมาจนแก่แล้วค่ะ
เออ
<laughs> ตั้งแต่สาวๆยันแก่
<laughs> เจ๊ใหญ่ออกไปแล้วไปพักผ่อนเนี่ยนะจริงๆก็อยากทำงาน
ใช่ค่ะ ก็อยากทำอยู่เพราะเรายังมีเรี่ยวแรงแต่มันหมดอายุตรงนั้นแล้วค่ะ
ถูกไหม เออ เออ
เราก็แต่ใหญ่ early มาก่อน พอมาเห็นปูแดงปุ๊บใหญ่มองดูว่าเออเราชอบเนอะเราชอบแบบนี้เราชอบแบบว่าการเอาสินค้าดีๆไปแนะนำคนเนี่ยแล้วเหมือนกับเราช่วยเหลือ
อืม โอ้
ใหญ่ก็เลยมองว่าเออเราลองดูที่ตรงนี้มันจะมันจะไม่คนอื่นเขาทำได้เราก็ทำได้นะคะใหญ่ก็เลย
อืม
เข้ามาศึกษาเข้ามาดูบริษัทว่ามีจริงไหมเจ้าของเป็นยังไงแล้วเขาทำกันยังไงอะไรเนี่ยค่ะ
อืม
ศึกษาอยู่นาน
คือ
ศึก
ดูจากจานดำ
ดูจากจานดำมาตั้ง
ไม่พอก็ต้องมาที่บริษัทอีก
ใช่ค่ะมาที่บริษัท
อ๋อ
อยากเห็นตัวประธาน
โอ้
ว่าตัวเป็นๆเป็นยังไง
เออเข้าไปดูนานไหมเนี่ยเจ๊ใหญ่
พอ เข้าไปดูมา สัก เข้าไปดูวันแรกปุ๊บก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยคนมันมาเยอะแยะเลยเขามากันทำไมเนี่ย
เออ
แล้วถึง
ตั้งข้อสงสัย
ตั้งข้อสงสัยค่ะแล้วใหญ่ก็มาดูว่าเฮ้ยมันก็ไม่ยากเนอะลงทุนก็ไม่ได้อะไรนักหนาเลยแทบจะไม่ต้องลงทุนเพียงแต่เรามาเอาสินค้าไปแนะนำให้ญาติพี่น้องเราใช้ดูซิว่ามันจะดีจริงไหม
อืม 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 อ่า
ใหญ่มาวันแรกใหญ่มาดูปุ๊บใหญ่บอกเลยว่าเราจะทำยังไงเนี่ยพี่ใหญ่อยากได้ตัวสินค้าเนี่ยไปให้ญาติพี่น้องใช้
อืม อืม
เขาบอกว่าพี่
เอ้ยขอซื้อเลยเหรอ
อ่าขอซื้อเลย
เออ
ยังไม่รู้เลยว่าเขาทำกันแล้วเขาได้เงินยังไงหรือคือตอนนั้นนะใหญ่ไม่ได้มองว่าเออได้เงิน
เอ อเออ แต่อยากใช้สินค้าอยากให้ญาติเราใช้
ถูกค่ะอยากให้ญาติใช้แล้วอยาก
โอ้แล้วญาติทำอะไรอ่ะ
ญาติก็ทำข้าวค่ะเกี่ยวกับนาข้าวไม่ใช่ญาติของใหญ่นะคะญาติของสามี
โอ้
ใหญ่เป็นคนกรุงเทพ
อ๋อ
ใหญ่เป็นคนกรุงเทพค่ะ
ทำที่ไหนครับ
ทำที่ลพบุรีค่ะแฟนอยู่ลพบุรี
นาข้าวนี่นะ
ค่ะ
อ๋อญาติสามี
ญาติสามี
อืม
ก็เลยซื้อเอาไปไปแจกจ่ายให้เขาใช้กันใช้ฟรีนะไม่ใช่ใช้เสียเงิน
อืม อืม อ่าช่วยทดลองหน่อย
ช่วยทดลองหน่อยเพราะว่าพี่ใหญ่ก็ไม่รู้เองสินค้านี่มันเป็นยังไงมันดีไหม
อ่า อ่า อืมถามอะไรก็ตอบไม่เป็น
ตอบไม่เป็นแต่ทีนี้แต่ทีนี้ใหญ่ศึกษาใหญ่ศึกษาจนตอบเป็นเลยค่ะ
<laughs> เออตอนแรกๆก็ไปถามญาติบอกว่าใช้ยังไงก็อ่านเอาสิ
ค่ะ อ่านเอาสิ ตอนแรกตอนครั้งแรกเลยใหญ่เอานำสินค้าไปเสนอบ้านแฟนนะคะ
เออเออ เออเออ
ใหญ่เรียกเข้ามาท้องนากันหมดเลยสี่สิบคน
เออ เออ
แล้วทีนี้ใหญ่ก็
ทั้งทั้งที่ไม่รู้เรื่องนะแม่เรียกมาสี่สิบคนเลยนะ
ไม่รู้เรื่อง ค่ะสี่สิบคน
เออ โอ้
แล้วเขามานั่งกันตัวเปียกหมดเลยกำลังไปดำนากันอยู่แล้วใหญ่ก็พูดตามที่ใหญ่ไปฟังมาครั้งแรกอ่ะใหญ่ก็บอกลองใช้ตัวนี้สิปูแดงตัวเนี้ยไม่ต้องไปซื้ออะไรใช้นะใช้แต่ตัวนี้ตัวเดียวอีตัวนี้คือตัวอะไรตัวนี้คือตัวอะไรแต่ใช้เป็นไงแล้วเดี๋ยวรายงานใหญ่ด้วยใหญ่ก็พูดอย่างนี้
อ่า เออ เออ อืม เออ เออ
ใช้กันหมดเลย
ไม่ชาวบ้านเขาฟังแล้วเสร็จเขาเขาเชื่อคนเลยเหรอ
เขาเชื่อเพราะเราเราเป็นญาติพี่น้องเขาแล้วเราเป็น
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เราเป็นสะใภ้ที่แบบว่าเหมือนเขามองว่าใหญ่เก่งอะค่ะ
อ่า เออมีหน้ามีตาในสังคมตรงนั้น
เขามองว่าใหญ่เก่งมีหน้ามีตา ถูกค่ะ
โอ้เจ๊ใหญ่พูดอะไรก็เชื่อ
เขาเชื่อ
แต่ว่าหารู้ไหมว่าชาวบ้านขำกลิ้ง
ขำไม่ขำค่ะ
นายังไม่เคยใช้สักชิ้นไม่เคยดำถูกไหมโอ้เจ๊ใหญ่บรรยายซะโอ้โห
ยังไม่เคย ใช่ค่ะ บรรยายซะสวยหรูแต่มันความจริงค่ะ
เอ อ อ้าวเป็นยังไงตอบรับมาเป็นยังไงฮะ
พอให้เขาใช้ปุ๊บโอ้โหเท่านั้นแหละ เอาปุ๋ยมามั่งสิปุ๋ยมีไหม
อ้าว อ้าว
ใหญ่ก็เลยลงปุ๋ย
กลายเป็นถามอย่างอื่นอีก
ถามอย่างอื่นอีก
โอ
เออ้ น้าใหญ่อาใหญ่ป้าใหญ่มีปุ๋ยไหมบอกมีเดี๋ยวอาจะเอาปุ๋ยมาลงให้สิบห้าตันโอ้โหใช้กันแบบอร่อยอร่อย
เออ โอ้โห อืม
ใช้กันแล้วก็ขอบคุณว่าใช้ดีจังเลยอย่างงู้นอย่างนี้ใหญ่บอกนี่แหละของเขาดีจริงตอนนี้ใหญ่ก็ทำตรงนี้เต็มที่แล้วทุกคนมาสมัครกับใหญ่หมดเลยวันนั้นอ่ะสี่สิบกว่าคนอ่ะสมัครหมดเลย
โอ้โห ว้าว
ญาติพี่น้องค่ะ
ครั้งแรกๆเนี่ยนะ
ค่ะ
ทำไมง่ายดายจัง
ง่ายได้จังเลยอยากว่าทำไมมันง่ายจังวะกูไม่รู้งี้ลาออกจากบริษัทมานานแล้วมาปล่อยให้แก่จนป่านนี้เออใหญ่ก็
เออ เออ
ใหญ่ก็ พอต่อไปปุ๊บสั่งตลอดเลยธรรมดาไปบ้านแฟนน่ะเดือนหนึ่งไอ้ปีหนึ่งครั้งหนึ่ง
อืม เออ
พอทำธุรกิจปูแดงเสร็จแล้วปุ๊บอาทิตย์หนึ่งสองครั้งสองครั้งเพราะนำสินค้าไปส่งให้เขาใช้
โอ้โห โอ้กลายเป็นเจอญาติเดือนละหลายครั้งเลย
เลยหลายครั้งเลยเจอกันบ่อยมากจนแบบว่า
เออ
จะต้องหาซื้อที่ตรงนี้ไว้ที่สำหรับขายตั้งโกดังเลยนะคะตอนแรกนะอยากจะตั้งโกดังเองอะไรอย่างนี้ค่ะ
โอ้โห เหรอ
ค่ะ
โอ้โห
แบบ
เพราะเสียงตอบรับถูกไหม
เสียงตอบรับดีมากดีมาก
อ่าเพื่อความสะดวกของลูกค้า
ใช่ค่ะ
อ่ามารับสินค้าได้ที่นี่
ค่ะ
อืมตกลงทำไม่ทำเนี่ย
ทำค่ะแล้วถ้าทำแล้วบริษัทมีอบรมที่ไหนหรือมีอะไรเนี่ยใหญ่ไปทุกที่
ทำเลย <laughs> เออ ครับ
ไปทุกที่ที่มีปูแดงเขามีการฝึกอบรมหรือมีการสอนเพราะว่าทีมงานใหญ่อยู่ทั่วทั้งประเทศเลย
อ่า ครับ
นะคะใหญ่ก็จะช่วยเหลือตรงนี้
อืม อืม อ่าภาพที่อบรมมีไหม
ภาพที่อบรมไม่ได้เอาเข้ามาค่ะมีแต่อีตรงที่ไปเที่ยว
อ่านี่แล้วภาพนี้คืออะไรอ่ะ
ภาพที่แบบว่าตอนใหญ่เข้ามาครั้งแรก ก็ได้พาครอบครัวไปเที่ยว
โอ้
ค่ะใหญ่เป็นคนกรุงเทพ
อ่าฮะฮะ
ไม่เคยไปนอนตึกใบหยก
คุณกรุงเทพแท้ๆ
แท้ๆเลยค่ะ
เออ
ใครจะไปนอนตึกใบหยกนอนเล่นๆไปนอนได้ยังไงคืนละห้าพัน
เออ เออ เหรอ
ค่ะใครจะไปนอนเล่นคะบ้านอยู่แค่นั้น
<laughs> นี่ไปกันกี่คนน่ะตอนนั้นน่ะ
ไปทั้งครอบครัวเลยค่ะลูกสอง
โอ้โหได้เที่ยวไปทั้งครอบครัวเลย
ค่ะทั้งครอบครัวเลย
อ้าวเด็กๆเขาว่าไงเนี่ย
โอ้ลูกดีใจมากดีใจตรงไหนคะที่เขาได้เงินจากท่านประธานค่ะท่านประธานแจก้ลูก
อ่า โอ ได้อั่งเปาอีก
ได้อั่งเปาแจกลูกแค่ยุ้มจิ้มยุ้มยิ้มคนละพันละพัน
อื ม เออ
เด็กก็ดีใจและพ่อแม่ไม่เคยให้ทีละพัน นะคะแม่ให้ทียี่สิบสามสิบบาท
เออ
พอบอสให้คนละพันละพันเด็กเขาก็ดีใจ
ตาย อ่า
แม่ที่หลังมีแม่พาไปอีกนะอยากได้อีก
ว้า
บอกโอเคแม่จะทำเต็มที่เลยลูกต้องช่วยแม่ด้วยนะไปโรงเรียนหรือไปมหาลัยก็ช่วยแม่พูดด้วยนะเขาก็ช่วยพูด
เออ เออ โอ้
ลูกค่ะช่วยพูดแล้วลูกก็มีรายได้แหละตอนนี้
อ้าว
ค่ะใหญ่ก็เลยเปิดให้ลงเปิดให้ลูกเปิดให้แฟนครอบครัวมีคนเปิดให้หมด
เออถ้าลูกไม่พูดไม่ได้ไปเที่ยวนะ
ถ้าลูกไม่พูด <laughs> ถ้าลูกไม่พูดเงินเข้าบัญชีเดี๋ยวแม่เอานะ
เออ
เขาเขาเห็นตัวเงินแล้วค่ะเขาเห็นตัวเงินลูกอ่ะ
อ่า ครับ อ่า แล้วนี่อะไรเนี่ย นี่เที่ยวที่ไหนอีกอ่ะ
อันนี้เนี่ยเห็นไหมความประทับใจนะคะที่ใหญ่เข้ามาแล้วประทับใจท่านประธาน
อ่า โอ
ท่านประธานเป็นกันเอง
้ ครับ
ทุกคนไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าเฉพาะใหญ่คนเดียวทุกคนเลยค่ะที่เข้ามาปูแดงเนี่ยมันมีความอบอุ่นที่ใหญ่ทำตรงนี้ใหญ่มีความรู้สึกว่ามันอบอุ่นมันกันเองเหมือนเราเป็นพี่น้องกันมาแต่ชาติไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืม
ใหญ่ก็เลยชอบชอบตรงนี้ชอบทำงานที่แบบว่าสนุกสนุกด้วยแล้วได้บุญด้วยค่ะ
ครับ อ่า
ตรงเนี้ยใหญ่ชอบ
อืมนี่นี่นี่แสดงว่าไปทั้งบ้านเลยใช่ไหม
ไปทั้งบ้านเลยค่ะ
โอ้โห
ถ้าแม่ไปไหวก็แม่ก็จะไปด้วยหรอกค่ะแม่เดินไม่ไหว <laughs> เดินไม่ไหวค่ะ
เออ นี่ไปที่ไหนครับ
อันนี้เมื่อ อบรมที่เขาใหญ่ค่ะ
โอ้แสดงว่าคุณผ่านทุกคอร์สมา
ผ่านทุกคอร์สเลยค่ะผ่านมาหลายคอ้ร์สละซ้ำหลายครั้งแล้วค่ะ
โอ อืม
เป็นพี่เลี้ยงด้วยค่ะ
โอ้ตอนนี้เป็นถึงเป็นพี่เลี้ยงเลย
เป็นผู้เลี้ยงเป็นผู้นำแล้วตอนนี้ค่ะ
โอ้ อ่าอ่าอ่าการอบรมที่ผ่านผ่านมาเป็นยังไงครับ
เนี่ยแหละใหญ่ไปอบรมมาใหญ่อยู่บริษัทมาไม่เคยอบรมอะไรแบบนี้พออบรมเลยปุ๊บใหญ่มีความรู้สึกว่าเราทำอะเพื่อใครทำแล้วมันเราเราจะได้อะไรมั่งพอไปฟังแล้วปุ๊บเลยมีความรู้สึกว่าเออเราต้องมีจุดจุดจุดของเราว่าเราจะต้องจุดตรงไหนไปตรงไหนอะไรตรงไหนเลยค่ะ
อ่า อ่า อืม
แล้วทำแล้วใหญ่ก็มีความคิดว่าเออเราอยู่มาจนแก่แล้วยังเราไม่เคยทำอะไรให้ให้แม่คำว่าแม่ว่าพ่อเนี่ย
โอ
ไม่เค้ยเลยค่ะพอมาตอนนี้ก็มีความรู้สึกว่าจะต้องทำให้พ่อแม่ก่อนที่พ่อแม่จะไม่ได้อยู่กับเรา
อืม โอ้ต้องทำให้เขาเห็น
ได้ให้ทำให้เขาเห็นว่านี่เราทำสำเร็จแล้วนะ
อืม
ตรงนี้ค่ะ
เออ อ่า
นี่ค่ะได้หลายอย่างมากเลยค่ะแล้วรู้สึกว่า
อืม นี่นี่หลังจากอบรมนี่รักพ่อแม่ขึ้นไหม
ใหญ่อะ รักขึ้นรักขึ้นแบบว่าไม่อยากให้เขาไปจากเราอะ
โอ้โห
ค่ะ
โอ
ตรง้นี้
นี่นี่เอาพวงมาลงมาอะไรไปกราบต้องกับเท้าพ่อไหมเนี่ยฝึกอบรมเนี่ย
กราบค่ะกราบตอนนี้มีแม่คนเดียว
เออ
แม่ก็แปดสิบกว่าแล้ว
คือเมื่อก่อนไม่เคยทำ
ไม่เคยทำ
บอกแต่ว่ารักแม่แต่ไม่เคยการแสดงออก
แม้กระทั่ง รักก็ยังไม่เคยพูดเลยค่ะ
เหรอ
มันมีความอายค่ะอาย
อื มเขินเขิน
ตอนนี้ไม่อายแล้วค่ะ
อืมเพราะเราโตแล้ว
โตแล้วแก่แล้วแล้วเป็นแม่แล้วเราเป็นแม่ของลูกอ่ะแล้วเรานึกใจเราทำไมไม่ทำให้ลูกดูอะไรอย่างเงี้ยนึกโมโหตัวเองค่ะ
เออ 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 อืมแม่ตกใจไหมหลังจากที่ไปแสดงอย่างเนี้ย
ตรงนี้แหละ แม่แม่ไม่ตกใจหรอกแม่แก่ๆแล้วแกก็บอกว่า
อ๋อ
มึงไปทำอะไรมาเนี่ย
โอ้เปลี่ยนขนาดนี้เลยเหรอ
อะไรเงี้ย เออใหญ่ก็บอกแม่
อืม
เราก็พูดกับแม่นะให้เขาแกเข้าใจอะไรเงี้ย
โอ
เขาบอ้กแม่ให้พรหนูเยอะนะอะไรเงี้ยแกก็ให้พร
โอ้โห
ตรงนี้เราก็บอกว่า
นี่คือความสุขจริงๆนะ
ถูกความสุข
ขอให้เข้าใจเนาะ
ความสุขค่ะ
อืม
แล้วชีวิตครอบครัวของใหญ่ใหญ่ก็ว่าเออใหญ่จะต้องทำตัวเองให้มีประโยชน์ให้มีคุณค่า
อืม อืม
นะคะตรงเนี้ยอยากจะบอกทุกคนเลยทุกคนนะมีพ่อแม่แต่ไม่ได้เหลียวหลังไปมองอะ
อืม อืม
ตรงนี้ค่ะ
อ่ะเจ๊ใหญ่มีอะไรจะเชิญชวนเชิญเลยครับ
ค่ะ เอ่อเจ๊ใหญ่ก็อยากจะบอกอยากจะแนะนำพวกน้องๆลูกๆนะคะตอนนี้เราทำงานตามบริษัทก็จริงอยู่ทำโรงงานก็จริงอยู่ทำอะไรก็แล้วแต่เราต้องมองอะไรนะคะมองอะไรที่เราจะทำยังไงให้มันเสริมได้อีกสักอะไรนึง ทำไว้เถอะครับทำอะไรก็ได้หนูทำอะไรก็ทำไปนะคะแต่ทีนี้หนูต้องหาอะไรว่าหนูจะก้าวลงมาตรงไหนทำอะไรที่มันมาดูมั่นคงแล้วมันจะมีอะไรตัวนั้นนะเอามาแทนที่มันเสียไปอีกอะไรหนึ่งได้นะคะพี่ใหญ่ก็อยากจะเชิญชวนว่าทุกคนน่ะ ต้องก้าวเข้ามาก้าวเข้ามาศึกษาก้าวเข้ามาเรียนรู้ว่าปูแดงเนี่ยมันทำง่ายทำไม่ยากเลยนะเราลองก้าวเข้ามาแล้วพี่ใหญ่เนี่ยแหละจะเป็นตัวช่วยเพราะพี่ใหญ่รู้ว่าบทเอ่อรสชาติบทบาทของการที่ว่าคนอยากล้วงกระเป๋าแล้วมีตังค์อ่ะมีตังค์ก้อนใหญ่ๆอ่ะแล้วมันให้ความสุขเราแค่ไหนมันมันมีความรู้สึกว่า อิ่มค่ะ อิ่มมากกระตังล้วงมามีตังอะไรอย่างนี้ค่ะ ค่ะเชิญเข้ามาเลยได้ค่ะ เข้ามาศึกษาเข้ามาเรียนรู้วิธีการทำงาน เขามีฝึกอบรมอย่างดี สอนให้เรารู้ว่าเราต้องการอะไร เราจะทำอย่างไงค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับ นี่แหละครับ เสน่ห์ของธุรกิจระบบเครือข่าย ใช่ว่าเราทำงานได้แต่เงินได้แต่เงิน แต่สิ่งสำคัญอีกอย่างครับ คือครอบครัวครับ ครอบครัวต้องมาเขาเรียกว่าประเทศชาติจะเข้มแข็งต้องมาจากครอบครัวก่อนครับ ถ้าครอบครัวดีอยู่ดีมีสุขอยู่กันอย่างสันติ ประเทศชาติก็เข้มแข็งแน่นอนครับ เห็นไหมครับวันนี้เจ๊ใหญ่ได้ทุกอย่างนะครับ ยินดีและดีใจด้วยครับเจ๊ใหญ่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พักสักครู่ครับ
ข่าวดีของพี่น้องไทย จะอยู่ภาคไหนก็สุขใจทุกที ผลิตภัณฑ์ปูแดงนั้นดี ไข่โตซานปูแดงเขาดี มาช่วยปลดหนี้เกษตรกรชาวไทย
ผมใช้ปูแดงไคโตซานใช้แล้วชมพู่ผลใหญ่น้ำหนักดี สีสวยขายได้ราคาครับ
ปูแดงไคโตซานโพลิเมอร์ชีวภาพที่สกัดจากธรรมชาติ ช่วยให้พืชกินแร่ธาตุได้ดี เร่งการเจริญเติบโต พืชแข็งแรง มีภูมิต้านทานโรค และแมลงศัตรูพืชได้ดี เพิ่มผลผลิตมากขึ้น เป็นที่ต้องการของตลาด ราคาดี ลดสารพิษ เพิ่มผลผลิต ปูแดงไคโตซาน
ครีมเปลี่ยนสีผม Happy Hair Color โอมาชาริฟ ปารีส คุณแฮปปี้ ผมก็แฮปปี้ ขอบคุณ Happy Hair Color โอมาชาริฟ ปารีส ที่ทำให้ผมสุขภาพดี สนใจผลิตภัณฑ์ Happy Hair Color ติดต่อนักธุรกิจอิสระปูแดง
เม็ดน้ำมันปูแดง ผลิตภัณฑ์เสริมประสิทธิภาพการเผาไหม้ของน้ำมันเชื้อเพลิง ในรูปแบบเม็ด จากการวิจัยค้นคว้าของทีมงานวิศวกรเคมีไบออยแลบอิงสหรัฐอเมริกา เม็ดน้ำมันปูแดง สกัดจากวัตถุดิบธรรมชาติ ที่มีคุณสมบัติในการเพิ่มประสิทธิภาพการเผาไหม้ เพิ่มแรงดันของลูกสูบ เพิ่มประสิทธิภาพการขับเคลื่อนของเครื่องยนต์ ลดการเสียดสี และป้องกันพื้นผิวโลหะทองเหลืองที่สัมผัสกับน้ำมันโดยตรง ความร้อนในห้องเครื่องลดลง เครื่องยนต์สะอาด ควันดำ และมลพิษลดลง ทำให้สามารถเพิ่มระยะทางการใช้งาน หรือการประหยัดเชื้อเพลิงได้ ห้าถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เม็ดน้ำมันปูแดงผ่านการจดทะเบียนจาก ยู เอส อี พี เอ ประเทศสหรัฐอเมริกา และผ่านการทดสอบมาตรฐานน้ำมันเชื้อเพลิงเบนซิน และดีเซล จากสถาบัน เอส จี เอส Testing Report Oil Gas and Chemical Services แล้วว่าไม่มีส่วนผสมของสารเคมี และสารพิษ มีฤทธิ์กัดกร่อนหรือทำลายโลหะ และไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม เม็ดน้ำมันปูแดงมีกรมธรรม์ประกันความเสียหายจากการใช้ผลิตภัณฑ์มูลค่ารวมสูงถึง สิบ ล้านบาท สนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์วันนี้ได้ที่ นักธุรกิจอิสระปูแดง ทั่วประเทศ
ข่าวดีของพี่น้องไทย จะอยู่ภาคไหนก็สุขใจทุกที ผลิตภัณฑ์ปูแดงนั้นดี ไข่โตซานปูแดงเขาดี มาช่วยปลดหนี้เกษตรกรชาวไทย
ท่านผู้ชมครับ ธุรกิจระบบเครือข่ายจริงๆมันมีเสน่ห์มากมายครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ทำธุรกิจใช่ว่าเราจะหาเงินหาเงินหาเงินอย่างเดียว ไม่ใช่นะครับ ผมเคยสัมภาษณ์เด็กไว้คนหนึ่งนะครับรู้สึกจะจำชื่อไม่ผิดน่าจะชื่อน้องปิยวัฒน์นะครับ อยู่ที่ขอนแก่นนะฮะ หลังจากที่เขาเรียนหนังสือเสร็จ แล้วก็ไม่มีอาชีพทำกลับไปที่บ้านขอนแก่น ตั้งตนเป็นหัวโจก ตั้งเก๊งอันธพาล ไล่ตีไล่ฟันกันทุกวัน ปิยวัฒน์นี่นะครับ มีคุณพ่อเป็นตำรวจ มีคุณแม่เป็นครู ท่านผู้ชมครับ เราฟังแค่นี้เราก็เข้าใจว่าครอบครัวนี้น่าจะอยู่ดีมีความสุขกัน ไม่ล่ะครับ ลูกชายคุณพ่อที่เป็นตำรวจคุณแม่ที่เป็นครู กลุ้มใจครับ ที่ลูกเราไม่เอาถ่าน ตั้งตัวเป็นอันธพาล ไม่คิดทำอะไร แต่หลังจากพ่อแม่คู่นี้มาทำปูแดง รู้เลยครับว่า ต้องดึงลูกกลับมาให้ได้ ได้พามาฟังเข้าคอร์ส บี บี ซี เข้าคอร์สคนไม่ธรรมดา ที่ไม่ธรรมดา หลังจากปิยวัฒน์ได้มาผ่านสองคอร์สเท่านั้นเองครับท่านผู้ชมครับ เปลี่ยนจากอีกคนเป็นอีกคนเลยครับ วันนี้เขาเป็นนักธุรกิจแล้วครับ เขาไม่ได้เป็น หัวโจก นักเลง ไล่ฟันกันแล้วไม่มีแล้วครับ หลังจากที่เขารู้ผ่านคอร์สนี้แล้วว่าชีวิตนี้เกิดมาเพื่ออะไร เขาไม่เคยพูดรักพ่อรักแม่ เขาไม่เคยกราบเท้าพ่อแม่ แต่หลังจากผ่านคอร์สนี้ไป พ่อแม่มีความสุขครับตะลึงครับ ลูกแต่งสูท ทำธุรกิจปูแดง มีรายได้จากปูแดง ญาติพี่น้องไม่เอาแล้วครับปิยวัฒน์ แต่หลังจากเข้าหลักสูตรนี้ญาติดีใจอีกครับ โอ้โหเขาบอกว่าอะไรที่เขา ทำให้เขาเปลี่ยนได้ขนาดนี้ครับ นี่นะครับท่านผู้ชมครับ ธุรกิจระบบเครือข่ายใช่ว่าเราจะมาหาเงินอย่างเดียว การทำเครือข่ายคุณต้องเป็นคนดีนะครับไม่ใช่เป็นนักเลงหัวไม้นะครับหรือจะไปขายของได้ไม่ใช่ครับ แต่เราสามารถเปลี่ยนความคิดคนได้ครับ โดยเรามีหลักสูตร หลักสูตรนี้นะครับ ผมเห็นแล้วครับมีหลายคู่จริงๆฮะหลายครอบครัวมาศึกษากับเรา ครอบครัวนั้นมีความสุขจริงๆฮะโดยเฉพาะครอบครัวที่มีลูกที่มีปัญหาหลังจากมาศึกษาแล้วโอ้โห คุณจะทึ่งจริงๆครับ ท่านผู้ชมครับ โทรเข้ามาหาผู้นำสิครับ ทุกคำถามมีคำตอบครับ หมดเวลาเวลาหมดสวัสดีครับ
ตารางบรรยาย โอ พี พี ต่างจังหวัดประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ วันเสาร์ที่ ยี่สิบ สิงหาคม โอ พี พี โรงแรมรีเจนต์ลอดจ์ อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง เวลา สิบสองจุดสามศูนย์ ถึง สิบสี่จุดสามศูนย์ วันพุธที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม และวันพฤหัสที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม คนไม่ธรรมดา จังหวัดขอนแก่น เวลา แปดจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ วันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม โอ พี พี โรงแรมพิมาน อำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์ เวลา สิบสองจุดสามศูนย์ ถึง สิบสี่จุดสามศูนย์
ให้พืชไม้พันธุ์สูงชันแข็งแรง ปูแดงปูแดงปูแดง ทุกหัวระแหงใช้ปูแดงไคโตซานใช้ง่ายใช้ดีทุกท่าน ปลดหนี้มีเงินทุกบ้าน ทุกคนเรียกขานไคโตซานปูแดง เกษตรกรก้าวไกล ปลูกผลไม้ทำไร่ทำนา แปลงผักขิงข่าตะไคร้ อ้อยมันหอมใหญ่